เฮ้สวัสดีทุกคนตอนนี้นะมาเจอกันเดี๋ยวนะวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเกม Free Fire กันวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นเกม Free Fire กัน นี่ทุกคนวันนี้เรามาหาเพชรกัน มาหาเพชรกันกับแฟนนะทุกคน ทุกคน จะมาหา เพชร เสียงขอโอ้โหเก่งมากนะ เก่งมากเลย โอ้ย วันนี้เราจะมาหาเพชรกันนะทุกคน ใช่พี่ทำคลิปไง ผู้ติดตามพี่เจ็ดสิบหกคนแล้วยังไม่ถึงร้อยเลย นานยังไม่ถึงแปดสิบคนเลย มึงไปฆ่าตัวตายกันไปฆ่าตัวตายกัน เออ โอ้ย น้องแตม ได้ยินพี่ปะ
มันมองนานแต่คงจะเมื่อยคอหรือไงนะ เอ๊ะทำไมไม่มองมานาที
อ้าวแต้มได้ยินไหม แต้มน้องแต้มน้อง ได้ยินไหม ค่ะพี่ได้ยินไหม เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้ได้เหรียญมาโคตรเกลือเลย อ๋อ ได้เหรียญมา ได้เหรียญมา แต่พี่ได้แต่เหรียญนะโคตรเกลือเลย ของเต็มไปหมดเลยอ่ะ เกลือก็เกลือด้วยนะแต่โอ้โห โหไปตั้งหลายตู้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ได้ถึงร้อยเลยอ่ะ แล้วนี่แล้วนี่ทุกคนเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้วพี่ก็หาเพชรอีกนะหาอะไรหาได้อีกหนึ่งร้อยเพชรเลยได้หนึ่งร้อยเพชรแหละเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะดูภาพให้ พี่มีเยอะกว่านี้อีกอ่ะ ไปหาเพชรกัน เดี๋ยวพี่ต้องขอเสียงมาบ้างนะทุกคนมัน เสียงมันดังเหลือเกินนะเสียงพูดเนี่ยดังเหลือเกิน ตายเลย ตอนนี้พี่หาจาก พี่หาเพชรแล้วจากสองร้อยเจ็ดสองเป็นสองร้อยเจ็ด นะทุกคน ดีนะเนี่ย หา หาเดียวไม่ได้เลยอะได้ร้อยเพชรเลย พี่หาพอเกินทุกคน ต้องหาตอนเรื่อย โอ้ยอย่าแย่งปืนพี่ไปสิพี่ขอปืนนึง ยูพี่ขอปืนนึง อืม สอง เออ สอง เออ โอเคทุกคนนะเดี๋ยวพี่ขอแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย